สวัสดีครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม มารีวิวชุดเทอร์โบรถไถฟอร์ดนะครับผม ปัญหาสำคัญเลยคือปัญหาร้อนนะครับผม บางคนใส่โบไปแล้วร้อนนะครับ ไม่แปลกเลยครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง สภาพเครื่อง สภาพรถ องศาบิดปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องปั๊มด้วยนะครับผม การบิดปั๊มมีผลกระทบต่อความร้อนแล้วก็เรื่องหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นนะครับ พวกนี้มีผลกระทบหมดนะครับ เพราะว่ารถฟอร์ดเราต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นรถเก่านะครับผม แต่ถ้าเจอคันไหนที่ดูแลดีก็ไม่มีปัญหานะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากติดเทอร์โบอยากเพิ่มกำลังรถไถฟอร์ดนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมครับให้ลูกค้าเช็ครถตัวเองก่อนว่าความร้อนอ่ะมันอยู่ในระดับไหนนะครับผมเพราะว่าเวลาเราติดเทอร์โบไปมันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับผม เช่นบางคนเอาเทอร์โบไปติดแล้วบอกว่าร้อนนะครับ เหมือนผมบอกว่ามันไม่แปลกเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนชอบบิดปั๊มแก่ บิดปั๊มแก่เพื่ออะไรบิดปั๊มแก่เพื่อให้มันตอบตีนนะครับตอบตีนแล้วก็แรงดีนะครับผมแล้วพอเจอเทอร์โบเข้าไปปุ๊บเครื่องมันร้อนนะครับผมมันเป็นปกติอยู่แล้วครับผม ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเครื่องร้อนครับเปิดฝากระโปรงถอดฝากระโปรงทิ้งเลยนะครับผม ปัญหาฟอร์ดนะครับรถเก่าไม่เหมือนรถใหม่นะครับผมเราต้องเข้าใจนะครับถ้าเราอยากติดเทอร์โบ วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องเทอร์โบเก่านอกนะครับผมเก่านอกนะครับ เซตนี้จัดโบเก่านอกนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์นะครับผมพร้อมใช้งานก็มีหน้าแปลนน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ข้างเครื่องนะครับผมถอดใส่ได้เลย มีประเก็นให้นะครับผมขูดของเดิมออกนะครับให้สะอาดสะอาดนะครับ รูน้ำมันล้างดีๆนะครับผมใส่มีสายน้ำมัน กับสายน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับผมแล้วก็เข้าถึงไฮไลท์เทอร์โบหน่อยตัวนี้เป็นโบ AR 50นะครับผมก็เราจะเจอกันแบบทั่วไปนะครับเขาเรียกว่าเทอร์โบตลาดนะครับเทอร์โบทั่วไป เราหาได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าราคาจับต้องได้ราคาไม่แพงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเขาเทอร์โบอยู่แล้วไม่เอา เขาก็จะมีส่วนลดนะครับผมเรื่องเทอร์โบก่อนนะครับผมเทอร์โบตัวนี้เป็นโบเก่านอกนะครับผมก็เป็นเก่านอกนะครับลูกค้าต้องเข้าใจนะว่าเก่านอกนะครับเก่านอกมันก็จะ บางคนไปถึงตกใจเนาะบางคนไปถึงตกใจว่าเอ้ยช่างทำไมโบมันโยกจังนะครับผมทำไมมันโยกจังให้ลูกค้า คิดด้วยนะครับว่าเก่านอกนะครับมันไม่ใช่ของใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้ามันโยกแล้วมันไม่รั่วมันปกติครับผม เพราะว่าอะไรโบใหญ่ๆพวกนี้นะครับเรานะครับล้างประกอบใหม่มันยังไม่มีการอัดน้ำมันเข้าไปนะครับผม แกนมันก็จะโยกนะครับให้เราสังเกตนะครับถ้าโบมันโยกเกินนะครับใบมันก็จะฟาดเห็นไหมเขาเรียกว่าระยะกันฟาดที่บริษัทเขาทำมาเผื่อไว้นะครับผมนะก็เผื่อไว้เทอร์โบแต่ละลูกก็ไม่เหมือนกันนะครับผมโยกมันโยกหมดแล้วครับผมโบเก่านะครับผมไม่มีหรอกครับว่าโบเก่าไม่โยกบางคนโอ้ยช่างไปถึงทำไมช่างบิ๊กโบโยกจังนะครับผมโบโยกจังถ้ามันโยกแล้วมันไม่รั่วนะครับปกติแต่ถ้ามันโยกแล้วมันรั่วนี่ผิดปกตินะครับผม เขาเรียกว่าระยะกันฟาดนะครับลูกค้าฝากไว้สำหรับโบเก่านะครับผม นี่ครับ ใบท้ายก็แห้งๆนะครับผมขาวๆอย่างนี้เลยนะครับผมแห้งๆเลย นะครับก็เก่านอกเก่าแท้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมาใส่โขงซิ่งบ้านเรานะครับผมโขงซิ่ง ก็เรื่องโขงซิ่งก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับผมต่างกันแค่มุมองศาการกลึงแค่นั้นผมว่าเพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นโขงหลังเบอร์4อยู่แล้วนะครับมีเบอร์4เกือบ ทุกค่ายนะครับผม ก็จะต่างกันที่เทคนิคการกลึงนะครับผมเทคนิคการกลึงนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็แค่นั้นเอง แล้วก็ร้านช่างบิ๊กนะครับผมส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่สเปคโบเก่าเป็นโบ AR50 นะครับผมก็จะมีเขาไอเสียมีระบบน้ำมันมีปะเก็นร้อนนะครับผมนี่ครับเขาไอเสียก็จะมีปะเก็นร้อนเหมือนกันนะครับผม ก็ไปถึงใส่ได้เลยนะครับผมก็รถไถฟอร์ดก็จะมีคอ ID เล็ก ID โตนะครับผม เรื่องรถไถฟอร์ดมันเป็นรถที่แบบสลับอะไหล่มาเยอะมากนะครับ เราไม่รู้เลยว่าคอตัวนั้นมันกี่นิ้วส่วนใหญ่ พวกท่อยงท่อยางนี้ช่างก็ให้ไปนะครับให้ไปตามที่เคยทำนะครับตัวไหนมันใส่ไม่ได้ก็อาจจะมี เขาเรียกว่าดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผมมันไม่มีหรอกครับว่าซื้อไปแล้วมันจะใส่ได้ 100% ผมยังไม่เคยเจอนะครับขนาดผมไปติดตั้งเองก็ยังไม่เคยเจอนะครับว่าใส่แล้วเป๊ะๆทุกคันนะครับก็จะมีตัดมีแต่งนะครับนี่ครับพวกท่อพวกนี้ เข้ากองนะครับผมก็จะทำไปยาวให้นะครับผมยาวเผื่อว่าให้ลูกค้าตัดทิ้งได้นะครับผมพวกท่อพวกนี้ ยาวหมดนะครับผมให้ลูกค้าตัดทิ้งได้นะครับเพราะว่ารถบางคัน กองตำแหน่งเคลื่อนมันก็ใช้ยาวบางคัน ตำแหน่งกองมันอยู่หน้ามันขยับมาติดข้างๆรูเราก็ตัดนะครับตัดท่อให้มันสั้นตามลักษณะของรถลูกค้านะครับผมถึงบอกว่ารถพวกนี้มันเป็นรถสลับอะไหล่เข้ามาเยอะมากนะครับผม แล้วก็เวลาลูกค้าติดเทอร์โบนะครับเรื่องกรองอากาศ การดูแลกรองน้ำมันต้องใส่ใจมากนะครับผมถ้าไม่ใส่ใจนะครับผมถึงให้ใส่โบแพงแค่ไหนก็ไม่ทนนะครับผม แล้วก็เห็นปั๊มนั้นไหมครับผมก็จะมี ชุดปั๊มนะครับผมอันนี้ลูกค้าถอดมานะครับผมก็จะมีประเก็นให้นะครับลูกค้าถอดมาทำอะไรลูกค้าถอดมาทำสปริงกาวนานะครับผมทำสปริงกาวนาเราทำทำไมทำเพื่อให้รอบมันกระชับขับง่ายรอบมาไวนะครับเพราะว่าเดิมๆสปริงเดิมอ่ะมันล้าแล้วตามอายุของปั๊มเนาะตามอายุของปั๊มแล้วมันล้าแล้ว การตอบตีนมันตอบช้านะครับผม เราก็ ส่งมานะครับผมส่งมาปั๊มนี้ก็เปลี่ยนสปริงก็อยู่ 2,000 บาทนะครับผมลูกค้าถอดมานะครับผมถอดมาได้เลย เรื่องสปริงเราไม่ได้เกี่ยวกับว่ารถคุณสตาร์ทติดยากแล้วคุณเปลี่ยนสปริงไปเราจะให้มันติดง่ายเหมือน เช็คปั๊มไม่ใช่นะครับผมลักษณะมันไม่ใช่สปริงปั๊มนะครับผมพึงคิดไว้นะครับผมมันคือทำให้เราขับง่ายทำให้รอบมันถึงเร็วนะครับผมก็เช่น แต่ก่อนรอบมัน1 2 3 4 5แต่ถ้าเป็นสปริงแต่งก็2 4 6เนี่ยฮะมันก็จะข้ามไปเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเอาสปริงเดิมมาให้ดูครับว่ามันใส่ยังไงนะครับผมมาแล้วครับผม ก็เดิมๆนะครับเห็นไหมสปริงมันก็ตามอายุของปั๊มแล้วเนาะกว่ารถกี่ปีแล้วอะรถกี่ปีแล้ว กว่าจะมาถึงเรามันก็หย่อนมันล้ามันแล้วครับผมการถีบสปริงมันไม่ได้แล้วมันไม่ถึงแล้วนะครับผมเวลาเราใส่โบไปเราก็แต่งสปริงให้รอบมันกระชับให้รอบมันกระชับขึ้นนะครับผมส่วนลักษณะการบิดปั๊มผมก็จะมีบอกนะครับว่าบิดกี่องศานะครับผมการตั้ง mark ไฟเอาง่ายๆเลยตั้ง mark ไฟตั้งให้มันเป็นค่ามาตรฐานของโรงงานเลยนะครับผม ไฟวิน20นะครับผม mark ตรงนี้ให้ตรงเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องไปบิดปั๊มนะครับบางคนก็จะขยับไป25บางคนขยับไป30ถ้าเราทำปั๊มแล้วเราต้องตั้งไปที่ mark มาตรฐานนะครับผม20นะครับผมก็ใส่สปริงไปก็พอดีเลยนะครับผม ราคา 2,000 บาทผมว่าไม่แพงเลยนะเพราะว่าต้องเปลี่ยนอะไรให้ด้วยก็เปลี่ยน O-ring ให้ด้วยนะครับผม O-ring นี่ครับพวกนี้ต้องเปลี่ยนหมดนะครับผม เพราะว่าได้ถอดแล้วนะครับผมได้ถอดแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีเปลี่ยน O-ring มีเปลี่ยนปลักเก็นนะครับผมขูดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมนี่ราคา 2,000 บาทอันนี้ลูกค้าส่งมา ใส่นะครับผมส่งมาให้ช่างบิ๊กใส่ให้แล้วก็ไปถึงก็ไปยกใส่ได้เลยนะครับผมก็ตามที่ผมบอกบิดปั๊มให้ตรงเหมือนเดิมนะครับผมยกใส่ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็เรื่องสปริงปั๊มก็จบไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เราจะส่งปั๊มมาตอนไหนนะครับผมก็คืออันดับแรกลูกค้าสั่งเทอร์โบไว้ก่อนนะครับผมพอเทอร์โบใกล้จะเสร็จ ภายในอีก2วันผมก็จะบอกว่าเทอร์โบใกล้เสร็จนะถ้าลูกค้ามีเวลาว่างก็ถอดปั๊มส่งมานะครับถอดปั๊มส่งมาได้นะครับ สำหรับคนที่อยากใส่สปริงนะ2วันพอปั๊มมาถึงก็1-2 วันมาถึงผมปุ๊บผมก็ทำให้แป๊บเดียวครับ1วันก็เสร็จผมก็ส่งไปพร้อมเทอร์โบได้เลยนะครับผมก็โอนเงินพร้อมส่งเลยครับหรือถ้าใครพอเป็นช่างนะครับก็สั่งสปริงเราไปใส่เองนะครับชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะครับผม 1,600 บาทนะครับผมเก็บปลายทาง 1,700 อันนี้ราคายังไม่นิ่งนะครับผมอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามต้นทุนนะครับตามต้นทุนเพราะอะไรเพราะว่าประเก็นนะครับสั่งตัดนะครับผมถ้าเราไม่สั่งตัดจะไปตอกเหมือนยุค ก่อนก็ไม่ได้นะครับมันไม่สวยนะครับเขาเรียกว่ามันไม่สวยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องปั๊มนะครับฟอร์ด ก็เล่าประมาณนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ติดเทอร์โบนะครับผมอยากให้ไปเพิ่มเกจ วัดอุณหภูมิหน่อยนะครับผมเกจวัดอุณหภูมิสักหนึ่งตัวนะครับผมเข้าไปร้านไดชาร์จหรือร้านที่เขาซ่อมไดนาโมนะครับผม พูดว่าผมอยากติดเกจวัดอุณหภูมินะครับผมก็ราคาก็ไม่เกิน 2,000 หรอกผมว่าติดไว้ดีนะครับผมดีมากดีเลยประโยชน์ได้เยอะเราจะได้รู้ด้วยว่า รถเราเนี่ยมันความร้อนมันคงที่ไหมนะครับผมเราก็จะได้ save เครื่องยนต์เราด้วยนะครับผมเกจวัดอุณหภูมิไม่แพงเลยนะครับผมถ้ายี่ห้อดีๆก็แพงนิดนึงนะครับผม ก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับสำหรับสายรถไถฟอร์ดเกจอุณหภูมินี่ผมว่าไม่น่าจะพลาดหรอกราคาก็ไม่แพงมันรักษาเครื่องยนต์ด้วยเราจะได้รู้ด้วยว่าเครื่องเรามันร้อนแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับผม รถไถฟอร์ดนี่ครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับ 9 4 3 9 4 นะครับ โทรมาคุยนะครับ เพราะว่ารถไถฟอร์ดมีปัญหาหลายอย่างมาก ถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับผมเข้าใจ ผมดูคลิปมาแล้วก็สั่งมาได้ครับ สั่งจองมาได้เลยนะครับผม ถ้าใครดูไม่จบ หรือไม่เข้าใจยังไงโทรมานะครับ คุยกันนะครับผมเราต้องแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่ใช่ว่าสั่งของไปแล้ว มีปัญหาทีหลังนะครับผมโอ้โหปวดหัวนะครับ หัวจะปวดนะครับผมหัวจะปวดเลยแหละทำงานทั้งวันแล้วมาต้องมาเถียงกันเรื่องว่าใส่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับผมจริง ๆ ถ้าทำถูกเครื่องสมบูรณ์ปั๊มดี ผมว่ามันยังไงมันก็ไม่ร้อนนะครับผมจริง ๆนะครับ แต่ถ้าบางคันเครื่องก็ไม่ดี ปั๊มก็แก่ใส่โบไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ ยกเว้นนะครับ ถ้าใครอยากบิดปั๊มแก่นะครับ เปิดฝากระโปรงออกเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่ต้องใส่นะครับผมแนะนำอย่างนี้เลย เพราะว่าโชว์ไปเลยครับ ให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม